ภาพรวมของการฉีดวัคซีนกันนะคะ มีการรายงานกันทุกวันค่ะ ตอนนี้ให้ความตอนนี้ศบคให้ความสำคัญกับเรื่องของการฉีดวัคซีน เพราะต้องการให้ประชาชนนั้นได้รับวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมายนะคะ คุณหมอเบิร์ตอภิสมัยศรีรังสรรค์นะคะ รายงานผลการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ อของเมื่อวานนี้เนี่ย ของเมื่อวันก่อนนะคะ อยู่เพิ่มขึ้น สามแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ โดสนะคะถ้าภาพรวมฉีดตั้งแต่วันแรกเลยคือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง เก้า มิถุนายน ฉีดไปแล้ว ห้าล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม โดสนะคะ ขณะที่การฉีดแบบปูพรมตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปฉีดมาแล้ว หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า โดส ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ฝากย้ำว่าวัคซีนที่จะเข้ามาตลอดเดือนมิถุนายนนี้ ที่มีการลงทะเบียนเอาไว้ หก ล้านรายยืนยันว่าวัคซีนจะมาทยอยมา หก ล้านโดสตามแผนอย่างแน่นอนนะคะ อย่างไรก็ตามบางพื้นที่อาจจะมีการเลื่อนฉีดวัคซีนออกไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างเหมาะสมในสัปดาห์ถัดไปแน่นอน เพราะว่าอย่างที่ได้รายงานให้ฟังเมื่อสักครู่ล้านโดสมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบหก แอสตราเซเนกาก็บอกเดี๋ยวจะส่งวัคซีนอีกจำนวนหนึ่งมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้จำนวนวัคซีนเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็จะมีการแจกจ่ายไปในสัปดาห์หน้าเนี่ยใครที่ได้มีการเลื่อนออกไปก็อาจจะ
ครับ
ได้ฉีดกันแล้วล่ะ
อาจจะได้รับการแจ้งไปจากโรงพยาบาลจากคือไม่ใช่ว่าของหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ของทยอยมาพอบอกหมดปุ๊บเนี่ยมันดูสิ้นหวังนะคุณเดีย
ค่ะ
<laughs> ว่าวัคซีนหมดแล้วมาถึงคิวฉันพอดีเลยเนี่ยเขาต้องเลื่อนไปก่อนโดยไม่มีอนาคตมีอนาคตครับเป็นแต่ว่า
ค่ะ
เข้าใจอยู่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าระบุไปว่า วันจันทร์วันอังคารเพราะเดี๋ยวเกิดมันมาวันพุธ
อืม ค่ะ
โดนโดนด่าอีก
ค่ะ
เหมือนเมื่อวานซืนมีที่ นครศรีธรรมราชมั้งฮะ ออกประกาศ
อ๋อที่บอกว่าสามรอบเลยใช่ไหมคะ
เลื่อนไม่เลื่อนเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ยสามรอบแบบนี้นะครับอันนี้ก็ก็เห็นใจทั้งทั้งผู้ส่งข้อมูลเวียนหัวกันอยู่พอสมควรเลยนะฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ค่ะ